ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานพนักงานราชการครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2564 กศน.ตำบลป่าแดง ภายใต้การบริหารงานของนางพรสวรรค์กันตง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอชาติตระการ นายรุ้งภูธรภาสี ครูชำนาญการ นางสาวชมพูนุช ล้วนมงคล ครูผู้ช่วย โดยมีว่าที่พันตรีบุญส่งวันชื่น ครูอาสาสมัคร เป็นครูนิเทศ นายอัษฎาพร พ่วงปิ่น เป็นครูกศน.ตำบล นางสาวพรพนาโคกน้อย เป็นครูศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลป่าแดง ตั้งอยู่ในโรงเรียนบ้านป่าแดง หมู่ 4 ตำบลป่าแดง อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก โดยมีอาคารเป็นเอกเทศ เป็นอาคารที่ได้รับงบประมาณการก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2555 รายงานผลการดำเนินงานได้แบ่งออกเป็น 2 ตอน ตอนที่ 1 ด้านผลสัมฤทธิ์ของงาน ตอนที่ 2 ด้านพฤติกรรมการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการสำนักงานกศน. DMIS กศน.ตำบลป่าแดง มีการบันทึกฐานข้อมูลลงในระบบ เพื่อการบริหารจัดการ DMIS ไว้เป็นปัจจุบัน ซึ่งมีข้อมูลรายละเอียด สถานที่ตั้ง ข้อมูลบุคลากร Facebook และเว็บไซต์ Google Site และข้อมูลสาธารณูปโภค และมีการรายงานข้อมูลการปฏิบัติงานที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล กศน.ตำบลป่าแดง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2564 และแผนปฏิบัติการ 3 ปี ไว้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน และดำเนินงานตามแผน เบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปตามแผน และมีการรายงานผลการดำเนินงาน แต่ละกิจกรรม โครงการ หลังการจัดกิจกรรมในรูปแบบของวารสารข่าวประชาสัมพันธ์ และสรุปเป็นรูปเล่มรายงานผู้บังคับบัญชา ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลป่าแดง ได้ดำเนินงานตามนโยบายการศึกษาต่อเนื่องทั้งหมด 4 กิจกรรม 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป้าหมาย 63 คน ดำเนินการได้ 102 คน 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย 24 คน ดำเนินการได้ 31 คน 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย 14 คน ดำเนินการได้ 29 คน 4. การจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 8 คน ดำเนินการได้ 15 คน และมีการสรุปผลการดำเนินงานไว้ทุกกิจกรรมทุกโครงการ ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลป่าแดง ได้จัดทำแบบติดตามผู้จบหลักสูตรซึ่งสรุปได้ดังนี้ 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ นำความรู้ไปต่อยอดอาชีพเดิม 19 คน นำความรู้ไปสร้างรายได้เสริมเพิ่มรายได้ 20 คน เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ 49 คน พัฒนาตนเองและครอบครัว 14 คน 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ 14 คน พัฒนาตนเองและครอบครัว 15 คน 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เพิ่มโอกาสการเรียนรู้ 15 คน พัฒนาตนเองและครอบครัว 16 คน 4. การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพิ่มโอกาสการเรียนรู้ 8 คน พัฒนาตนเองและครอบครัว 7 คน รวมทั้งหมดผู้เข้าร่วมโครงการและกิจกรรม 177 คน สรุปได้ว่า ผู้เข้าร่วมโครงการกิจกรรม ทุกคนได้นำความรู้ไปใช้ได้ 100%
ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ตามคำรับรองในระบบบริหารจัดการ สำนักงานกศน. DMIS ของกศน.ตำบลป่าแดง มี 4 กิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน 2 แห่ง กศน.ตำบล หมาย 90 คน ดำเนินการได้ 104 คน 2. กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หน่วยบริการเคลื่อนที่ รถโมบาย เป้าหมาย 5 คน ดำเนินการได้ 40 คน 3. การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย 5 คน ดำเนินการได้ 5 คน 4. การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป้าหมาย 50 คน ดำเนินการได้ 56 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ในช่วงไตรมาส 1-2 ที่ผ่านมา กศน.ตำบลป่าแดง ได้จัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ทั้งหมด 6 แห่ง 10 ครั้ง ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ที่ศูนย์เด็กเล็ก เทศบาลตำบลป่าแดง 2 ครั้ง ที่กลุ่มทอผ้าบ้านนาเมือง 2 ครั้ง รพ.สต.บ้านใหม่ไทยเจริญ 1 ครั้ง วัดเวฬุวันประชาสรรค์ 2 ครั้ง กศน.ตำบลป่าแดง 1 ครั้ง บ้านหนังสือชุมชน 2 ครั้ง ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ในช่วงไตรมาส 1-2 ที่ผ่านมา เนื่องด้วยข้าพเจ้าย้ายเข้ามาปฏิบัติงานใหม่ในพื้นที่ยังไม่ได้มีการเข้าร่วมประชุมจัดทำแผนกับหน่วยงานราชการในชุมชน จึงได้มีการปฏิบัติงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ดังนี้ 1. กิจกรรมวันสำคัญเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทย 2. กิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันสำคัญต่างๆ 3. กิจกรรมออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ 4. กิจกรรมบริจาคโลหิต เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ดังนี้ 1. โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกายและจิตและสมองของผู้สูงอายุ 2. งานทะเบียนนักศึกษาที่รับผิดชอบ 3. งานระบบพัสดุ 4. การดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 5. การกำจัดขยะในภาวะการระบาดของโรคโควิด-19 6. ปรับปรุงข้อมูลพื้นฐานหน่วยงานในระบบ DMIS 7. เชิญชวนกศน.ร่วมกันดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day 8. ปฏิบัติงานถ่ายทอดการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงานการพัฒนาบทเรียนออนไลน์ ป่าแดงออนไลน์ Learning Center ซึ่งเป็นการพัฒนาจากโปรแกรม Google Classroom มาเป็นโปรแกรม Google Sites สามารถเข้าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาไม่จำกัด และไม่ต้องดาวน์โหลดแอปเพื่อใช้บริการ เพื่อขจัดปัญหาด้านการเดินทางมาพบกลุ่ม และเพื่อสนองการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ของสำนักงานกศน.จังหวัดพิษณุโลก ให้นักเรียนได้เข้าเรียนตามเวลาเรียน หรือเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่สะดวก โดยมีการเห็นชอบสนับสนุนจากผู้บริหาร และมีการเผยแพร่ผลงานผ่านทางเว็บไซต์กศน.ตำบลป่าแดง และเฟซบุ๊กกศน.ตำบลป่าแดง และช่อง YouTube โดยมียอดผู้เข้าใช้ เมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาทั้งหมด 1,275 คน
ตอนที่ 2 ด้านประเมินพฤติกรรมการปฏิบัติงาน 5 สมรรถนะหลัก 1. การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ข้าพเจ้ามีความพยายามในการทำหน้าที่ให้ถูกต้อง พยายามปฏิบัติงานให้สำเร็จตามเวลาที่กำหนด มานะขยันอดทน หมั่นเพียรในการทำงาน เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุด 2. การบริการที่ดี ข้าพเจ้าให้บริการที่เป็นมิตร สุภาพ ให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องชัดเจนแก่ผู้รับบริการ เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับการบริการที่ต่อเนื่องและรวดเร็ว 3. การสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ข้าพเจ้าศึกษาหาความรู้ สนใจเทคโนโลยี และองค์ความรู้ใหม่ๆ ในสาขาอาชีพของตน เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของตนให้ดียิ่งขึ้น ติดตามเทคโนโลยีและความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ 4. การยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต ไม่เลือกปฏิบัติ ถูกต้องตามกฎหมายและวินัยข้าราชการ แสดงความคิดเห็นตามหลักวิชาชีพอย่างสุจริต รักษาคำพูด มีสัจจะ และเชื่อถือได้ แสดงให้ปรากฏถึงความมีจิตสำนึกในความเป็นข้าราชการที่ดี 5. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าสนับสนุนการตัดสินใจของทีมและทำงานในส่วนของตนที่ได้รับมอบหมาย ให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของทีม สร้างสัมพันธ์เข้ากับผู้อื่นในกลุ่มได้ดี ให้ความร่วมมือกับผู้อื่นด้วยดี และให้ความเชื่อมั่นในศักยภาพของเพื่อนร่วมทีม
ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบคุณมากค่ะ